ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกับกับ Acapital อีกแล้ว ตอนนี้เป็นการเจอกัน free fight นะ ระหว่างโซเด็กสตาร์กับ
นะ
ดันเจียน
อ๋อ
ดาบโล่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ ทางสตาร์เริ่มก่อนใช้อะไรบอกด้วยนะครับ
ครับสตาร์แจ็คบูท้าจง
มีไลท์เท่าไหร่นะ
เจ็ดหรือมากกว่า
โอเค
ได้ไปแล้ว
ขอบคุณนะ ขอบคุณ <laughs> เอ้ย เอาแย่เอาไป ซื้อขายอะไรกันอ่ะ เออเออขโมยมาจากแจ็คไนท์
จ่ายสามเกียรติทำดรอปสองใบเข้าโซ มันจ่ายเกียรติก่อนแล้วค่อยเอาเข้าโซเนอะอันนี้มันบอกว่าอะไรอ่ะ
อ่า มีการเข้าโซ
โอ้
ทำไมครับอ่านด้วยอ่านด้วย
ดูการ์ดสามใบบนสุด
ขี้เกียจเล่นละ
หนึ่งใบขึ้นมือ
เออสมเป็นโซเดียกดีจากนั้น
หนึ่งที่เหลือเข้าโซ
แล้วอะไรอีกอ่ะหนึ่งใบเข้าเกตแล้วหนึ่งใบเข้าโซ
ใช่
แล้วทำไมผมบอกผมไม่แย่ผมจะเอาทั้งขายทั้งหมดเลย
อะไรนะคุณอ๋อว่าทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้คุณกำลังจะค้าขายกัน
มีดราก้อนน้ำกี่ใบอ่ะ ใบเดียวเอง ลง อ่าเมื่อการนี้เข้าสู่โซเนาะ
บอกครับ
เข้าโซครอสไหม
ไอ้นู้นมาแล้วไง
ได้กี่
ฟาร์มดราก้อนก็สปอยมาแล้วไงผมขี้เกียจเล่นแล้ว
อะไรเออใจเย็นนะ
ลง เข้าโซครอสไหม
ปีหน้าขายตอนนี้มันมีราคาดีไหม
ไม่มีไม่มีตอนนี้
มีดราก้อนน้ำสองใบมากกว่าปลดปล่อย
เออมาแล้ว
เฮ้ย
โดราก้อนฟอส
ร่างแห่งอะไรไม่รู้เหรอ
ร่างแห่งก๊อปปี้อยากมีกับเขา
ร่างแห่งพันธนาการ
เดี๋ยวมันก็มีคนมาซื้อของกูเอง
เรื่องหนึ่งอย่างกับสองอย่างจ่ายเกียรติจั่วสอง มีดวงดาวจั่วหนึ่งมีนีโอจั่วเพิ่มอีกหนึ่ง
เอ๊ะ
ไอ้กูแก้บทได้ช่างมัน
รับเลย
พันเก้าพันเก้า
ไอ้นี่มีโซกาดนะ <laughs> ไม่บอกบอกเผื่อไม่รู้
เอากูเจอแล้วดารุ
รอดไหม
โอเค
ปกติต้องใช้ให้มันด้วยเหรอ
ไม่เอาเบ็ดเบ็ดมา
ไอ้
ของมันใช้ไม่ได้
มัน มันก็
เอาขึ้นมือมาดีกว่าเข้าใจไปได้เลย
อ่า
มามา
มันกี่เหี้ย
โดม
หากเป็นเลเจนด์บวกสามมันหากเป็นสตาร์บวกหนึ่งขี้สามคริติคอล
สองสาม
โฆษณามาบ่อยอย่างนะ คุณไม่ได้จ่ายคุณออกไป
ผ่านเลย
เฮ้ยเฮียสแกน
เฮ้ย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 คุณดูเว็บอะไรหรือเปล่าโดนสแกนหมดเลย
ไม่ไม่ใช่โทรศัพท์ผม เฮ้ย ไอ้หนุ่ม สักครู่
ไอ้ลุง
จบแล้ว
จบละ
ขายโอเวอร์ลอดหรือเปล่า ไม่โอ้หลอดที่เป็นใจอะทองทอง
น้องน้องน้องได้อ่าราคาที่สูงที่สุดหรือราคาแบบมิตรภาพ
ไม่มีใครเจ็ดนะพี่บูใช่ไหม
มิตรภาพกับดูที่สุดมันต่างกันตรงไหน
โอเค จจบแล้ว
กูบอก
เออ รู้สึกสนุกอะ
เอาราคามิตรภาพแล้ว
ไม่ไม่ไม่ เด็กคลิป
ราคามิตรภาพเหรอ
What a dog doing
วันนี้ก็เริ่ม
What
แล้วแกก็ใส่ด้วย
อร่อย ไม่พูดเละไม่โดน
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
จ่าย
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเขาไม่จ่าย
โอ้เย่ว่ะก็แค่บิดเน็ตปะ
ไปดิวกันทำไม
เออ
เฮ้ย
บอนัเควส
แปดร้อยเหรอ
เฮ้ยเหี้ยนี่ เอาไปใส่เบดวิงโคตรตึงเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยตัวนี้ไงคอมโบนี่เลย
ชาร์จ
กูกูต้อง
ไลท์จัว
จั่ว
มันได้ไลท์ด้วยนี่คามิว
อ่าใช่พี่ฟื้นไปแล้ว
มึงมึงไปหานะกูไปหน้า
เอาไปแล้ว
มันเจ้าไก่นี่ไง
งานด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่เรียกสดมาไม่มีไรขนาดนั้น
อร่อยไหมเฮ้ย ชาร์จจัวเออเนี่ยที่บอกว่าจะเอามาใส่เบดวิงเก่า
ชาร์จจัว
อืม
จัวจัว
ๆแต่รู้สึกว่าไม่ work เลยไม่เอา เบดวิงใส่ร้อนหน้าตึง
อ่า ตอนนี้มันผนึกการลุกใจเฟกไหมผนึกนะ
ใช่มันพัน
จบแล้ว
จบแล้วปิดผนึก
อะไร แล้วกูจะขายดีให้มันเนี่ยถ้ามึงเอาให้กูได้เดี๋ยวกูลดราคาดีให้
อุ้ยตัวเลยเหรอไม่รู้จักอะ
โอเค
อ๋อ เมื่อไอเทมตี
เห็น item ตีแล้วดูด life
แบทแล้วบอกเอง
มี barrier damage ไหมไม่มีนะ
คุยกันได้หน่อย
อะไรคือบาเรียดาเมจ
ไอป้องกัน damage อะ
ผมอยากได้ดีเอ็นไง
อืม
ดีเอ็น
ไซส์แตกปะอ๋อ มันลดไซส์
ใช่ใช่ใช่แตกไปอยู่ดีอะ
เฮ้ย
เริ่มเริ่มเริ่ม พี่ยังไม่ใช่ over turn เพราะพี่เรียกสดมา
ก็รู้ไงก็เห็นอยู่
อะไรนะ เรียกสดอย่างนั้นเหรอ
เริ่มเลย
ถ้ามึงไปรับสิทธิ์นอกเนี่ย
นอนหมดนอนหมด
นอนหมด
นอนหมดห้ามลุก
ไม่นะ
ยิงด้วยไหม
ขายดีเอ็นของผมไม่ได้ก่อนดีเอ็นกี่ใบ
ยิงหนึ่ง
โอ้ย
โอโต๊ดต่อ
ลดไล่ว่ะกูลืม
ได้เกรดหรือเปล่า
ไม่ต้อง
ได้เกียรติด้วยอะ
นั่งงานเดี๋ยว
โอ้ ได้เกียรติยิงน้อยอยู่เก่งจัง
อ่ะ over turn
มาจริง
แล้วก็หา item คู่หนึ่งมาเลย ต่อไหม
ไม่กูไม่เคยใส่แบบนี้
แล้วก็ผนึกการลูกพี่นะ อ่า
ไม่ต้องตี
พองั้น จ่ายอะไร ชุบมอนหนึ่งตัว
ๆโอ้ย ชุมมอนเลย
กูก็นึกว่าถึงมันลงเมื่อกี้
โอ้ยแย่แล้ว
ป้อมแย่ป้อมแย่
กูโดนยิงตายแน่เลยมันวางทับเนาะเออที่ไอ้เหี้ยนี่มีมูฟเอ้ามันมีมูฟด้วยกูลืม
เปลี่ยนเป้าได้ ก็มีจบแล้ว
กูนึกว่าไม่มี
อ๋อใช่ ไอตอนตัวลงจั่วพี่บวกที่ให้ดาบนะ อ่า
แต่ไม่เอาลง
ลิงก์หมดตัวไปเลย แล้วก็ดูดหนึ่ง แล้วก็ไปอีกคู่หนึ่งบวกไปอีกสี่ห้า
ดูดสี่
ห้า life ดูดห้า life
ดูหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
จากดาบหนึ่งแล้วก็จากนี้อีกสี่
แล้วพี่ก็ทำเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
หิวไหม
skill อะไรดูนะครับพี่
ไอ้นี้
อืม
ไอเทมตีโดดก็หนึ่งสองสาม
แล้วก็ระเบิดการ์ดหนึ่งใบ
ไม่อยากได้ยินว่ะ
ที่ระเบิดอะไรบ้าง
อันนี้ไม่ได้แล้วหนึ่งอันนี้ได้ได้
อะตัวปัญหา
เบรอ
แล้วก็ลุยต่อ
กี่ขีด สองสี่หกโอ้กูตายตายตาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เรียบร้อย
ลืมว่ามีมูฟพี่โซเดีย
จบแล้วจบแล้ว อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราดูเกมถัดไป
เศร้าใจว่ะ ให้เขาเริ่มก่อนอ่ะ
ที่โกงเกินปรับนอนทั้งสนามด้วยผนึกการลุกด้วย
อืม
เขาก็มีเพนทั้งบอร์ดนี่โอ้ยแย่แล้ว
เกือบเกือบโล่ไม่มีอยู่อันเดียว
ก็ตายอยู่ เล่นในเลเจนด์น่าหนุกกว่าไหมอะเอาโรย
อืม
เกินนะเริ่มก่อนนะ
อ่าถ่ายเลยใช่ไหม มาเริ่ม
ถ่ายอยู่เปล่า
เปิดอยู่เปิดอยู่ครับ
โอเคมาเกมสองแล้วกัน
อ่ะ เกมที่สองแล้วอ่ะ
ชาร์จจัวสองเกตสองไลท์ไลท์ขั้นตอน โบนัสเฟส
มันขึ้นมือง่ายจัง โอ้ คอมโบเดิมเลยนี่
เขาเล่นเล่นอย่างเชี่ยวเล่นอย่างช่ำอุ้ย
ชาร์จ จัว
การดดีในตำนาน แล้วไงอ่ะเขาตีไม่ได้
ชาร์จจัว
โซเดียกมันมีการยิงกับความสามารถด้วยเหรอ
น่าจะไม่มีนะ
มีด้วยเหรอโหดจังวะ
ไม่มี
ถ้ามีโหด
ถ้ามีนะแม่งอมตะไป
คือคิดง่ายๆอ่ะมันมันใช้ตัวนีโอดากอนเหมือนคอสเหมือนดักไอ้แจ็คไนท์อ่ะ
อืม
แจ็คไนท์มันไม่มีอยู่แล้วแบบนั้น
ตีสองที
โอ้โหดูดแล้วป่ะ
จบ
ไม่ดูดละใช่ป่ะ
จะให้ดูอะไรตอนเนี้ย
วัดดวง มีการ์ดไหมมึงเออ วัดดวงได้ อ่านดูดีๆนะอ่านดูดีๆ เทคมัน เทคมันกี่ตัว สองตัวเกิดพร้อมกันสองครั้งได้
แต่มันติดชื่อตะกิว
อืม ขอ
กูไม่สนเกียรละ กูจะเปิดสาม What the fuck
ได้อยู่หนึ่งใบเข้าโซ
อืม
อยากจะคุยกับการ์ดเกียนี่ ผมดูเครียด ใช่
มันติดวันเพอเทิร์นหรือเปล่าชื่อ skill
อ่าทันเดอร์ไม้เมื่อใช้เวทเลยนะ
อืม
เมื่อกี้กูใช้เวทนะยัง
ไม่จางยังยังน้องแค่เราเรียกมอนแล้วครอสไนท์เฉย
ลงมา
อุ้ย
ไม่มีมูฟด้วย
ใช่ ยืนกลางไปเลย จะได้ไม่ลืม move เป็นการลงโทษเพื่อรับ penetrate
ไอ้ก็แค่เพเนเทอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ย
ขอจั่วสองยิงหนึ่งนะ
แล้วไม่พอพอหรือเปล่าไอ้หนุ่มขาดใบหนึ่ง
ที่จริงกูน่าทิ้งกูโง่เอง
มึงทำได้
ฮะ
แล้วขวาสุดอะทำได้
ใช่กูทำสิ่งสิ่งนี้
ทอทับไปเลย ได้
ทำอะไรได้อะเมื่อการ์ดเขาถูกเล่เลยอาการ์ดนี่เลยโซนแรกจัวเออเฮ้ย
ซูเนก
กดบ่อยดิ
กดปล่อย นี่ไง ใบช่วยชีวิตอาโทล่า
แบท
มา
แม่งเสร็จรถสองแดมอีกไอ้เหี้ยนั่นกูเกลียดโลชิบหาย มีเคาน์เตอร์แข่งด้วยนี่
ใช่ใช่พื้นฐานเขาจะได้แท็ก
ไอ้
ตีกลับหนึ่งหมื่น
เหี้ย
โอ้ย
ผ่านห้ามลุก
ห้ามลุกจากเอฟเฟกต์หรือว่าห้ามลุกตอนเข้า turn อ่ะ
ตอนเข้า turn เออ แต่มันมี double อยู่แล้วนี่ตอนนั้นใช่ไหมมีเบิ้ลไหม
อ่ะ มีแต่ว่าพี่ก็ต้องลุกให้ได้ก่อนอะนะ
พี่ตี turn แรกไง turn แรกออไอ้ double มันบังคับ auto ลุกไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
นั่นแหละมันเลย ชิบหายกูแล้วไง อยากเล่น legend มากกว่าว่ะเฮ้ย ลงมาเลสหน่อย
ทำไร
กาปติเลสจ่ายเกตทิ้งมือ นอนไป
ทั้งสนามนะใช่
ไม่ใช่ใบเดียว
แค่ใบเดียว
ใบเดียว
มอนมอน อันนี้เห็นการเลสจั่ว
เสียงมันดังพิช
ปิดปิดอ่า แล้วก็
เขายังมีโอกาสดิ้นได้อีกตัว เอาเอามาอีกแล้วโรคจิตผู้ชายคนนี้
ไม่ยอมตาย
บ้านะ
บวก power สองพันตามกันในโชว์เพื่ออะไรวะ
เอาก็ต้องมีโซเป็นตึกมันก็บวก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 
ใช่ใช่ใช่
ตีเข้าไง
เริ่มเลย
เฮ้ยนี่เพิ่งลงมาใหม่อะ
ใช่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 
ขอเล่นอีกรอบดิ
เอา
ทั้งสนามหรืออะไรนี่
ใบเดียว
ใบเดียว
อ๋อ
มันมันลงกาวตี้ลิสถึกแรกเลย
อ๋อ
ลืมดูไอ้นี่มันมัวแต่อ่านการ์ด
อ่ะอ่ะเริ่ม battle ไม่มีอะไรเพิ่มละลิงก์กลางแล้วก็ดูดสี life ระเบิดการ์ดหนึ่งใบ
เอาใบไหนดี
ระเบิดนี้หนึ่งสองสามสี่อ๋อไม่ใช่แรมเหมือนคู่เมื่อกี้นี่ห้าอะไรห้าอะไรห้าอะไรโอเค ลุยต่อเพเดสองคลิก
เอ้ยกูโดนเพนอยู่ดี มันยังอยู่คงอยู่อ่ะ
ตาย
มันบอกยังคงอยู่
เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สองศูนย์
เจ๊กปุ๊กเจ๊กปุ๊กนะ โอเค ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe เอกด้วยครับผม สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
Round two.